คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสมุย789ที่นี้เราอยู่กันที่เลขดับนะครับ ก็จะเป็นดับหลัก10ล่างกับหน่วยล่างอย่างละ2สูตรนะครับ มาพูดถึงดับหลัก10ล่างก่อนนะครับ2สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรแรกนะพี่ใช้นะครับหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก10สูตรที่2นะครับหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวก10บนบวก4ก็ใช้4หลักทั้ง2สูตรนะครับบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวก็จะได้1เลขนะครับ สำหรับงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้ก็เป็น เลข2นะครับตรงกันทั้ง2สูตร ให้เลข2นะครับ10ล่างมาเลข0นะครับก็เข้ามาทั้ง2สูตรก็มาใช้กันต่อนะครับในงวดนี้ ดูตัวอย่างกันนะครับเราจะหาวันที่1มิถุนายน ใช้วันที่16พฤษภาคมนะครับเป็นตัวตั้ง3บวก0บวก7บวก7สูตรแรกกันก่อนนะครับ7บวก7ได้14 14บวก3ได้17 17ไปบวกกับเลขคงที่นะครับก็คือบวก4นะครับ17บวก4คงที่ได้21เลขดับก็จะเป็นเลข1นะครับตัวแรก ต่อไปสูตรที่2นะครับ3บวก0บวก0บวก0รวมกันนะครับก็ได้3นำไปบวกกับเลขคงที่3บวก4คงที่ได้7เลขดับก็เป็นเลข7นะครับ สูตรที่1นะครับได้เลข1สูตรที่2ได้เลข7ไปดูผลวันที่1มิถุนายน เราหา10ล่างกันนะครับ ออกเลข2นะครับ ให้เลข1ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข7ก็ไม่มาถูกต้อง ตัวอย่างงวดต่อไปกันนะครับ16มิถุนายนใช้วันที่1มิถุนายนเป็นตัวตั้ง3บวก5บวก0บวก0 3บวก5ก็ได้8นะครับ8บวกกับเลขคงที่เลข4นะครับ8บวก4คงที่ได้12เลขดับก็จะเป็นเลข2นะครับ ต่อไปสูตรที่2 3บวก5บวก5บวก5 5บวก5ได้10 10บวก5เป็น15 16 17 18 18บวกกับ4คงที่นะครับก็ได้22เลขดับก็เป็นเลข2นะครับ งวดนี้เลขดับตรงกันนะครับเลข2นะครับทั้งสองสูตรไปดูผลกันนะครับวันที่16มิถุนายน รางวัลที่1นะครับ507 392เลขท้าย2ตัว0ก็10ล่างนะครับเลข0นะครับให้เลข2ก็ไม่มาถูกต้องนะครับเข้ามาทั้ง2สูตร เอามาใช้กันต่อนะครับทั้ง2สูตรนะครับ หาวันที่1กรกฎาคมกันต่อใช้วันที่16มิถุนายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ507 392เลขท้าย2ตัว0 3บวก9บวก6บวก6 6บวก6นะครับได้12 12บวก9ได้21 21บวก3ได้24 24บวกกับ4คงที่ได้28เลขดับตัวแรกนะครับสูตรที่1ก็จะเป็นเลข8นะครับ ต่อไปสูตรที่2 3บวก9บวก9บวก9 9บวก9ได้18 18บวก9ได้27 27บวก3ได้30นำ30นะครับบวกกับเลขคงที่เลข4นะครับ30บวก4คงที่ได้34เลขดับสูตรที่2ก็จะเป็นเลข4นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วย ไปครบแล้วนะครับ สรุปนะครับ ดับ10ล่าง งวดประจำวันที่1กรกฎาคม2568สูตรที่1นะครับได้เลข8แล้วก็สูตรที่2ได้เลข4ก็อย่างที่บอกไปนะครับสูตรเก่านะครับทั้ง2สูตรนะครับมาใช้กันต่อนะครับ ดับต่อไปนะครับดับหน่วยล่าง ก็มีให้2สูตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรแรกที่ให้ไปนะครับ งวดก่อน หลุดนะครับสำหรับหน่วยล่างหลุดไป1สูตรนะครับก็หามาใหม่นะครับ ใช้5หลักบวกกันนะครับหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก7ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ5หลักเหมือนกันนะครับแต่เป็นสูตรเก่านะครับใช้มาต่อเนื่องจากงวดก่อน10บนบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก4มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เอาหาวันที่1มิถุนายน ใช้ผลวันที่16พฤษภาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1นะครับ251309เลขท้าย2ตัว87 9บวก8บวก8บวก8บวก7รวมกันนะครับได้40นะครับ นำ40ไปบวกกับเลขคงที่ เลข7นะครับสูตรนี้40บวก7คงที่ได้47ดับก็จะเป็นเลข7นะครับ ต่อไปสูตรที่2 0บวก0บวก0บวก9บวก8 9บวก8นะครับได้17 17นะครับนำไปบวกกับเลขคงที่สูตรนี้คือบวก4 17บวก4คงที่ได้20เลขดับก็จะเป็นเลข1นะครับ7กับ1นะครับ ไปดูผลวันที่1มิถุนายน รางวัลที่1นะครับ559 352เลขท้าย2ตัว2ตัว ออกเลข0นะครับให้เลข7ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข1ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ 16 มิถุนายนครับใช้วันที่ 1 มิถุนายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่ 1 นะครับ 559 352 เลขท้าย2ตัว 2 0 2บวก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 0ก็เลข2เยอะหน่อยนะครับ หน่วยบน 10 ล่าง 10 ล่าง 10 ล่าง รวมกันก็ได้8 นำ8บวกเลขคงที่8บวก7คงที่ได้15ดับตัวแรกก็จะเป็นเลข5ต่อไปนะครับ5บวก5บวก5บวก2บวก2 5บวก5ได้10 10บวก5เป็น15 16 17 18 19 19บวกเลขคงที่19บวก4คงที่ได้23เลขดับก็จะเป็นเลข3นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยนะ สูตรที่1ได้เลข5สูตรที่2เลข3ไปดูผลกันนะครับ16มิถุนายน ดับหน่วยล่างนะครับออกเลข6นะครับให้เลข5ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข3ก็ไม่มาถูกต้องนะครับเลขดับ ตัดออกนะครับไม่มาไม่ออกนะครับเลขดับ จาก2สูตรนี้นะครับหาวันที่1กรกฎาคมกัน ในวันที่16มิถุนายนเป็นตัวตั้ง2บวก0บวก0บวก0บวก2บวก6ก็ได้8นะครับ8บวก7คงที่15นะครับ ลำดับตัวแรกก็จะเป็นเลข5ไปสู่ที่2 9บวก9บวก9บวก2บวก0 9บวก9ได้18นะครับ18บวก9ได้20 28 29 29บวกกับเลขคงที่นะครับเลข4 29บวก4คงที่ได้33เลขดับก็เป็นเลข3นะครับ สรุปนะครับ ดับหน่วยล่างงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ก็จะเป็นเลข 5 กับเลข 3 นะครับ 1 สูตรเก่าแล้วก็ 1 สูตรใหม่นะครับสำหรับหน่วยล่าง ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เลขดับนะครับ ทุกสูตรก็ไปสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามี ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไปได้นะครับ